ผมว่าใครที่อยากจะมาที่ออสเตรเลียนะครับ ควรที่จะมีทักษะเหล่านี้นะครับ เพื่อสร้างโอกาสให้ตัวเองครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DANNICHA นะครับ แล้ววันนี้นะครับผมจะมาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับพวกทักษะต่างๆ ที่จำเป็นมาก ๆ เลยในการใช้ชีวิตนักเรียนที่ออสเตรเลียนะครับ ทักษะเหล่านี้นะครับล้วนแล้วแต่ผ่านจากประสบการณ์ตรงของผมเอง แล้วก็จากที่เห็นเพื่อนๆในชีวิตประจำวันที่ได้สัมผัสมานะครับ แล้วเอามารวบรวมเป็นข้อมูลต่างๆ มาแชร์ให้กับเพื่อนๆครับ skill การทำงานครับ ใครที่วางแผนที่จะมาเรียนแล้วก็มาทำงานที่ออสเตรเลียนะครับ ผมว่าการทำงานระหว่างเรียนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นงานเสิร์ฟ งานบริการต่างๆ บาริสต้าหรืองานนวดเนี่ยก่อนที่เราจะบินมาที่ออสเตรเลียนะครับ ผมว่าทุกอย่างเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่ต้องมีประสบการณ์เท่านั้นยกตัวอย่างเลย งานนวดเนาะใครที่จะมาทำงานนวด ไม่ใช่ว่า เอ๊ะ บินมาลงปุ๊บอ่ะฉันจะไปทำจับงานนวดเลย ฉันทำงานนวดไม่เป็นเดี๋ยวค่อยมาเรียนเอาข้างหน้า ปัจจุบันนี้นะครับ คือคนเขาหางานเยอะมากแล้วคนที่ทำงานนวดน่ะเยอะมากสำคัญเลย เขาไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาสอนเราเอาจริงๆครับ ผมแนะนำว่าให้ไปหาคอร์สแบบเรียนพอเป็นพื้นฐานให้พอเข้าใจก่อนแบบถ้าคนจะเรียนนวดก็อ่านวดน้ำมันมานวดอะไรมาพอที่จะเป็นพอที่จะรู้จักเส้นรู้จักอะไรแบบ body type ของร่างกาย อย่างเช่นงานบาริสต้างานคาเฟ่แล้วก็ไปเรียนมา ไม่ใช่ว่าเรียนเพื่อเอาใบประกาศนะครับ คือเรียนแบบจริงจังเลย เรียนเอาความรู้ เรียนเอาประสบการณ์จริง ๆ เลย แล้วคนที่จะมาทำงานร้านอาหารงาน kitchen hand เนี่ย ก็ทักษะสำคัญเลยไปฝึกมาครับ เรียนเปิดดูวิดีโอต่างๆ ผมว่าทักษะพวกนี้ถ้าเรามีเวลาเตรียมตัวมาที่ไทยเนี่ย คือว่าเรามีโอกาสมากกว่าคนอื่นนะครับ ผมบอกเลย อย่างตัวผมเนาะ ก่อนที่จะมาออสเตรเลียผมไปเรียนเลย ลงคอร์สนวดไปเลยเดือนหนึ่งกับครู ทีนี้ก็ได้นวดอะไรนวดเท้านวดตัว แต่ของผมได้นวดไทย ส่วนนวด oil มาเรียนที่นี่ผมโชคดีมากที่ช่วงนั้นผมมาหลังโควิดใหม่ๆ แล้วทีนี้ร้านนวดเขาต้องการหมอนวดอ่ะพอสมควรอยู่ เขาก็เลยเข้าใจดีครับ เขาสอนนวดเพิ่มเติมแล้วที่ผมก็เลยนวดด้วย แล้วจากนั้นก็เหมือนแบบเรียนกับลูกค้าไปด้วยเหมือนสั่งสมประสบการณ์มาเรื่อยๆ แล้วทีนี้ก็แบบเออแล้วก็เก่ง ผมว่าทุกคนไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดครับ ทุกคนล้วนแล้วแต่เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับผมว่าแล้วที่เนี่ยมันหางานที่หลากหลาย แล้วใครที่มีโอกาสสูง อย่างเช่นได้ภาษา รู้จักอดทนเนี่ยโอ้ยมีโอกาสสูงมากครับ ก่อนที่จะบินมาออสเตรเลียนะครับ ผมแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยไปหาประสบการณ์เกี่ยวกับงานที่เราจะทำที่ไทยก่อนนะครับ ที่นี่นะครับการมีประสบการณ์เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ ถ้าเรามีประสบการณ์ในสายงานต่างๆ ที่เราต้องการที่จะทำเนี่ยถือว่ามีโอกาสได้สูงมากๆ ตัวอย่างนะครับ ผมเนี่ยเคยทำงานเสิร์ฟร้านอาหารตอนที่เรียนมหาลัยเนาะเป็นร้านอาหารเม็กซิกัน ก็พอมีทักษะในการ ทำทุกอย่างในร้านอาหารบ้าง เขียนลงไปใน ซี วี resume ของเราก็ปรากฏว่าเฮ้ยเขาก็รับง่ายมากเพราะว่าโชคดีด้วยช่วงนั้นเป็นช่วงที่เขาต้องการคนเยอะ แล้วอีกอย่างหนึ่งผมเรียนนวดที่ไทยด้วยอ่ะคิดว่าวางแผนเลย ลองทำงานนวดอาจจะได้ทำงานนวด ก็เลยไปเรียนมา ลงคอร์สทุกอย่างมา เสียดายไม่ได้ลงคอร์สบาริสต้าครับ ถ้ามีเวลาก็คงได้เรียนนะครับ